ในขณะนี้นะครับก็เป็นช่วงเวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ศูนย์รับแจ้งเหตุของสถานีตำรวจภูธรสัตหีบ ก็ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าได้มีรถยนต์เสียหลักตกลงไปภายในน้ำบริเวณร้านอาหารริมเขื่อน ตั้งอยู่ภายใน ท่าเทียบเรือจุกเสม็ดฐานทัพเรือสัตหีบ อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งหลังหลังรับแจ้งเหตุนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ประสานขอรับการสนับสนุนนักประดาน้ำของหน่วยกู้ภัย มูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ เพื่อทำการเข้าตรวจสอบและทำการช่วยเหลือผู้ที่ยังมีติดอยู่ภายในรถ ซึ่งทางพลเมืองดีแจ้งว่ามีผู้ติดอยู่ภายในรถประมาณสองรายนะครับ ตอนนี้จมอยู่ในน้ำ เจ้าที่หน่วยกู้ภัยนั้นเตรียมที่จะให้การช่วยเหลือ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปติดตามภารกิจในการช่วยเหลือ และนำคนที่จมอยู่ในน้ำที่สูญหายอยู่เวลานี้ขึ้นมาจากน้ำกันนะครับ เอาละครับ ในตอนนี้ผมก็ได้พาทุกท่าน เดินทางมายังจุดเกิดเหตุ ซึ่งได้รับแจ้งล่าสุดว่าอยู่บริเวณ ท่าเรือเฟอร์รี่นะครับ นี่นะครับก็อยู่บริเวณซ้ายมือที่ทุกท่านเห็นในตอนนี้ ส่วนรถจะตกลงไปได้ยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับว่า เพราะเหตุใดรถถึงได้เสียหลัก ตกลงไปในน้ำได้นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็จะพาทุกท่านไปติดตามชม ภารกิจในการนำ รถขึ้นจากน้ำกันนะครับ ซึ่งส่วนสาเหตุของการเกิด เหตุในครั้งนี้นั้น ยังไม่สามารถชี้ชัด ที่แน่ชัดได้ แต่เดี๋ยวเราจะสอบถามจากพลเมืองดีกันนะครับว่า รถนั้นได้ตกไปได้เช่นไรนะครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดเกิดเหตุที่ได้รับแจ้งจากผู้แจ้งว่ารถเก๋งนั้นได้ตกลงไปในทะเลบริเวณจุดนี้นะครับ ส่วนตนเองนั้นได้ขึ้นมาจากทะเลแต่ได้ว่ายออกไปจากห่างจุดนี้ออกไปประมาณ ยี่สิบ เมตรถึง สามสิบ เมตรนะครับ ได้ไปขึ้นฝั่งที่จุดใกล้เคียงกัน โดยตอนนี้เจ้าหน้าที่นั้นได้เดินทางมาตรวจสอบแล้ว ก็ได้พบว่าบริเวณที่ได้รับแจ้งนั้นมีรอยล้อรถหรือยางรถนะครับ ตกลงไปในจุดนั้นจริงๆนะครับ ส่วนตอนนี้จะเป็น ข้อเท็จจริงมากน้อยแค่ไหนนั้น เราจะไปทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่อยู่บริเวณท้ายเรือลำนี้ ซึ่งผู้ที่อยู่ในเรือแจ้งว่าที่บริเวณท้ายเรือนั้นมีกล้องวงจรปิดติดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูที่กล้องวงจรปิดกันว่า รถนั้นได้ตกไปจริงตามที่รับแจ้งหรือไม่ เนื่องจากผู้แจ้งนั้นอยู่ในอาการมึนเมาอยู่นะครับ เราก็ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าความสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นความจริงหรือไม่ แต่เดี๋ยวหลังจากนี้เราไปพูดคุยกับน้องผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์รถตกไปในทะเลกันนะครับ ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันเกิดขึ้นได้เช่นไรนะครับ
เออ เราเรา เอ่อมีนิดนึงที่เราพูดกันไปแล้วเราก็คุยกันใช่ไหมคะแล้วเราก็ไปเจอกันแล้วก็แล้วเหมือนเปิดประประตูแล้วก็พูดว่าเอ่อเพื่อนหนูจะหนีหนูก็เลยบอกว่าใจเย็นๆนัดกลับไปคุยกันที่บ้าน แล้วสักพักคือภาพก็ตัดมาอยู่ในน้ำเลย แต่ว่าคนที่หนูคุยด้วยคือคนที่นั่งไม่ใช่คนที่ขับ คนที่ขับคือคนคอยห้าม แต่อยู่ดีก็มา
จะเข้ามาทำอะไรกัน
หนูก็ไม่แน่ใจ
รู้ไหมว่าใครเป็นคนชวน
คืออยู่ดีๆเอ่อหนูจำได้อีกทีก็คือหนูอยู่ในน้ำแล้ว แล้วหนูก็เลยพูดว่าเออหนูได้เออเหมือนตอนแรกอะหนูหลับไปแล้ว แล้วหนูได้ยินเสียงแค่พูดว่ามึงปลด belt ให้กูหน่อย แล้วหนูก็รู้สึกอึดอัดหนูก็เลยตื่นขึ้นมา หนูก็เอ่อหนูก็เลยเอาน้ำมันเข้ามา แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าเหมือนหนูอยู่ในทะเลอยู่แล้ว แล้วหนูก็เลยแบบว่า มันมันพูดว่าปลด belt ไม่ได้ หนูก็เลยพูดว่ามึงถีบกระจกออกไปเลย หนูก็เลยถีบปึ้งกระจกหลังหนึ่งทีไม่ออก
ครับ
หนูก็เลยถีบรอบที่สองเพราะหนูใส่ส้นสูง
หลังใช่ไหม
ใช่ค่ะ หลังข้างขวาเลย แล้วหนูก็เลยออกมาได้ แล้วหนูก็เกาะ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 ไปเรื่อยแต่ว่ากว่าหนูจะไปถึงก็ หนัก
น้องครับแล้วแล้วก่อนเกิดเหตุน้องมากี่คนที่รถนะฮะ
สามคนค่ะ
สามคนมีใครบ้าง
มีคนขับสองคนเอ่อคนขับหนึ่งคน คนนั่งหนึ่งคน
แล้วก็มีหนู
เอ่อ แล้วก็มีหนูเป็นคนนั่งท้ายหนึ่งคน แล้วก็มี อ๋อ มีสี่คนค่ะ แล้วก็อีกคนนึงไปส่งก่อนแล้วที่แสมสาร
ไปไหนกันมาครับก่อนหน้า
เมลโลค่ะ
ไปเที่ยวกันมา
ใช่
แล้วทำไมถึงมาอยู่ที่นี่
ไม่ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
คือทุกคนเมาหมดไหม
อืม ก็
ดื่มกันมาใช่ไหมแต่คือว่าไม่รู้มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ใช่ หนูไม่รู้เลยว่าหนูมาอยู่ที่นี่ได้ไง หนูเอ่อรู้สึกตัวอีกเออเออคือเราเถียงกันบนรถก่อนนิดนึง คือไม่ได้ถ้าเป็น
ครับ
feel ทะเลาะนะคะ เป็นเถียงเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วหนูมารู้สึกตัวอีกที คุยกันลงตัวแล้วว่าเดี๋ยวเรากลับไปคุยกันที่บ้านนะ
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเออหนูมารู้สึกตัวอีกทีคือหนูอยู่ในน้ำแล้ว
อืม ก็ไม่รู้มาได้ยังไงเหมือนกัน
ใช่ ใช่
ตอนนี้ใครที่หายอยู่ในน้ำบ้างครับ
เพื่อนสองคนค่ะเป็นผู้หญิงสองคน
คนที่นั่งอยู่ด้านหน้าเหรอ
คนที่นั่งอยู่ด้านหน้าแล้วก็คนขับค่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้หญิงสองคนเลยค่ะ
ผู้หญิงสองคนเลย
ใช่
อยู่ในน้ำ
ใช่ หนูไม่รู้ว่าเขาอยู่ในน้ำหรือเขาอยู่ตรงไหน แต่ว่า เออหนูก็ถีบกระจกออกมาแล้วหลังจากนั้นหนูก็ออกมาเลย หนูก็ไม่ได้รู้ว่าเพื่อนหนูอยู่ตรงไหน
ครับ
อ่า ใช่ค่ะ
แต่คือตัวที่ออกมาได้คือหนูกับคนที่นั่งหลังคือเพื่อนหนูเหรอ
ไม่ค่ะ คนที่นั่งหลังคือไปส่งที่แสมสารแล้วมีหนูออกมาได้คนเดียว คือตอนเนี้ยคือตัวละครเหลือแค่สามคน
อ๋อสามคน
เย่เออ
ก็คือว่าก่อนเกิดเหตุจำได้ว่าอยู่ที่แสมสารกัน
เออใช่ค่ะ เราตีกันที่แสมสารคือครั้งสุดท้ายหลังจากนั้น
ถูกไหมฮะ ครับ แล้วน้องขึ้นมาได้ยังไงครับเนี่ย
ว่ายน้ำมาค่ะ
คนเดียวเลยเหรอ
ใช่
ที่เหลืออีกสองคนอยู่ในน้ำ
หนูไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน เพราะว่าหนูตะโกนเรียกแล้ว หนูก็ตะโกน หนูตะโกนเรียกอยู่เอ่อตรงสะพานเนี้ยค่ะ พักหนึ่งแล้วหนูก็ไม่เจอเพื่อนแล้วหนูก็เลยบอกว่าให้ช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อยก็ไม่มีใครได้ยิน
แต่หนูขึ้นมาจุดนี้แน่นอนนะ
ไม่ใช่จุดนี้ค่ะหนูขึ้นจุดนู้นเลย
ขึ้นจุดนู้นเหรอ
ใช่ หนูว่ายน้ำไปเรื่อยๆ
อ๋อครับ แต่ว่ารถตกจุดนี้
เอ่อใช่ค่ะ
ก็ไม่แน่
น่าจะประมาณจุดนี้แหละค่ะ
ครับ
เพราะว่าเอ่อตัวหนูว่ายข้ามสะพานอันนี้ไป
อืม อืมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วหนูก็ ข้ามไปเรื่อยๆ คือตอนแรกหนูจะเอ่อขึ้นอยู่ตรงทุ่นน้ำที่มันเป็นสีส้มอะค่ะ แต่หนูพยายามขึ้นอยู่ประมาณเจ็ดแปดรอบ
อ่า
แต่หนูก็ขึ้นไม่ได้เพราะว่าแรง
ครับ
ไม่เอาเดี๋ยวจำไม่ได้ แต่ว่าผมว่าเขาอะคือเราสองลำเลยนะคะ มันคือเรือสองลำที่เคยอ่ะตอนแรกหนูอยู่ตรงกลางตรงนั้นแล้วหนูก็เกาะมาเรื่อยๆอ่ะ
กระจก เปิด
ไม่คือตอนแรกกระจกไม่ได้เปิดแต่ว่า
ตรงจุดตก
ยังไม่เห็นรูปมาเลยพี่ ยังไม่เห็นมีอะไรมาเลย
อ๋อนี่ไง
ตกช่วงตีหนึ่งห้าสิบหก ใช่ไหมพี่
เดี๋ยวต้องต้องดูใน
เดี๋ยวเราพี่ตีมันโหลดอยู่อาจจะยังไม่ถึง
เพราะมันมัน ยาว
ภาพกล้องวงจรปิดตัวนี้นะครับอยู่ที่บริเวณเรือสินค้าณจุดเกิดเหตุซึ่งได้บันทึกภาพไว้ในช่วงเวลาตีหนึ่งห้าสิบหกนาทีเป็นจังหวะที่รถเก๋งคันเกิดเหตุนั้นได้ขับรถมาจากถนนเส้นหลักถนนสายการท่าเรือก่อนที่จะเดินทางเข้ามาในท่าเรือแห่งนี้ส่วนจะเดินทางมาได้เช่นไรนั้นยังไม่มีข้อพิสูจน์ชี้ชัดนี่นะครับรถได้เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุแล้วคนขับนั้นได้พยายามเปิดไฟขอทางเหมือนจะรู้สึกตัวแล้วว่าตัวเองนั้นวิ่งมาบนเส้นทางที่ผิดนะครับส่วนจะมีการเปิด จี พี เอส ก่อนหน้านี้หรือไม่นั้นอยู่ในระหว่างการตรวจสอบแต่ในตอนนี้รถนั้นได้ตกและจมหายลงไปในทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ของหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบหรือเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำของหน่วยกู้ภัยนั้นก็ได้เตรียมกำลังกันเพื่อที่จะลงไปในทะเลเพื่อทำการช่วยเหลือค้นหาผู้สูญหายในทะเลนะครับแต่ก็ต้องรอในช่วงฟ้าสางก่อนนะครับถึงจะมีการดำเนินการลงไปให้การช่วยเหลือพร้อมกับประสานรถเครนนั้นทำการมายกรถขึ้นจากทะเลเพื่อทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช่ครับเนี่ยเดี๋ยวหนูดูรถที่วิ่งมานะใช่รถหนู
หนูเจ็บ
ตอนนั้นหนูจำภาพนั้นไม่ได้ใช่ไหม
จำได้คืออยู่ในน้ำแล้วค่ะ
น่ะเห็นไหมตกไปแล้วนะ ใช่ไหม หนูครับ พี่ถามไปดิ ตอนนี้เจ้าที่กู้ภัยอ่ะกับนักประดาน้ำเนี่ยเขากำลังจะลงไปช่วยนำรถขึ้นมา สิ่งสุดท้ายตอนนี้ที่หนูยังไม่รู้ว่าเพื่อนมีชะตากรรมยังไงหนูอยากจะฝากหนูอยากจะ ฝากความรู้สึกนั้นยังไงในตอนนี้มั้งครับ
อยากให้เพื่อนรอดค่ะแล้วก็ให้เพื่อนปลอดภัย
ยังภาวนาอยากให้เพื่อนมีชีวิตรอดหวังว่าเพื่อนคงจะเป็นเหมือนหนูที่วิ่ง
ยังภาวนาใช่ค่ะ ใช่
ว่ายน้ำไปอยู่ที่ใดสักแห่งหนึ่ง
ใช่ไม่ว่าจะยังไงก็อยากให้เพื่อนรอด
รักกันมากไหมลูกเพื่อน
มากค่ะ
คบกันมานานแล้วเหรอครับ
เรามี ใช่เรามีกันสามคน
แล้วหนูเห็นอย่างเงี้ยหนูรู้สึกไงลูกที่เพื่อนได้ตกไปในน้ำเนี่ยแล้วยังไม่รู้ชะตากรรม
แย่ แย่มากตอนนี้หนูกำลังโทษตัวเองอยู่ว่าถ้าสมมติว่าหนูรอดคนเดียว เป็นเพราะอะไรทำไมหนูถึงรอดคนเดียว
ครับ แต่ก็หนูก็ยังมีความภาวนาอยากให้เพื่อนๆรอดมีชีวิตรอดมาเจอหนู ค ครับ
ถ้าหนูไม่ไม่เห็นเพื่อนตัวเองหนูก็จะไม่มีวันเชื่อว่าเพื่อนหนูยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าแต่เพื่อนหนูต้องมีชีวิตอยู่
เนี่ย ครับ เนี่ยรถรถแล้วตกไปจริงๆอะลูก ก็เป็นอย่างที่หนูให้การนั่นแหละแต่ตอนเนี้ยก็ภาวนาให้เพื่อนหนูมีชีวิตรอดเนาะ
ค่ะ
หนูก็
หนูออกมาได้เพื่อนหนูก็ต้องออกมาได้เหมือนกัน
ครับ ครับก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะลูกนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับในตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงฟ้าสางแล้วที่ทางเจ้าหน้าที่นั้นจะเริ่มภารกิจในการดำเนินการค้นหาร่างผู้สูญหายและนำรถยนต์ขึ้นจากทะเลนะครับเราก็ภาวนาหวังว่า ผู้ที่ติดอยู่ภายในรถทั้งสองรายนั้น เขาจะยังมีชีวิตรอดปลอดภัยนะครับเหมือนกับที่เพื่อนของเขานั้นภาวนาหวังให้มีปาฏิหาริย์นั้นเกิดขึ้นจริงนะครับ ซึ่งตอนนี้ในทะเลที่แห่งหนใดแห่งนี้นะครับ ก็ยังมีความหวังว่าเพื่อนของเขานั้น ได้ว่ายน้ำหนีเอาชีวิตรอดขึ้นมาได้เหมือนกับเขา นะครับเอาละครับเรามาภาวนาและส่ง ความหวัง ขอให้ปาฏิหาริย์นั้นเกิดขึ้นจริงและขอให้ผู้ที่อยู่ในรถยังมีชีวิตรอดปลอดภัยนะครับ ล่าสุดนะครับได้รับการรายงานจากนักประดาน้ำยืนยันว่าผู้สูญหายทั้งสองรายนั้นเสียชีวิตแล้วซึ่งตอนนี้ติดอยู่ภายในรถกำลังนำร่างขึ้นมาจากทะเลนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้